สวัสดี สวัสดีค่ะ ช่องแม่เพรียว ชาแนล ค่ะ มาเบิ่งอีเล่าเข้าเด้อท่านผู้ชมเด้อเบิ่งเนี่ย มาเบิ่งเล่าเข้านะคะ เล่าเข้าโบราณค่ะเล่าเข้าไทโซ่เฮาค่ะเบิ่ง นี่นะคะ แม่เพียวบ่ได้ใส่เกิบบูทมาค่ะว่าสิย่างไปเบิ่งข้างในก็เลย เพราะว่าอี มันเป็นอี นองค่ะนองอี มัดเอนั่นมัดงัวค่ะมัดงัวมัดควายค่ะ นะคะบรรยากาศนะคะรอบๆโอ้เสียดายเมื่อนี้ได้ได้ออกมาทงค่ะออกมาทงค่ะมาหาพี่น้องมาหาพี่น้องอยู่ทงเขาเนี่ยแหละค่ะเนี่ย บรรยากาศนะคะบรรยากาศยามเย็นเด้อเนี่ย <coughs> นี่ค่ะมาเบิ่งไกลๆกันเนาะว่าเป็นยังไงโอ้เมียเพียสิไปทางใดเนาะนี่เนาะ เบิ่งค่ะไปทางใดเนาะนี่เนาะ <coughs> ไปทางใดเนาะ เบิ่งค่ะเบิ่งค่ะ เป็นเราแบบโบราณเขาเขาสามารถมา มัดงัวมัดควายเนี่ยก็เป็นอีห้องน้ำนะคะในห้องน้ำติดกับ เล้าข้าวนะคะมันเขาจะทำห่างจากตัวบ้านเด้อห้องน้ำไทโซเฮาค่ะ นะคะเล้าข้าวเล้าข้าวโบราณ เป็นเสาค่ะ เป็นเสา อันนี้กระสิ ใส่กระสังกระสีนะคะกัน กันหนูนะคะนี่ว่าให้หนูขึ้นค่ะ ส่วนมากกับหนูมันสิแล่นขึ้นแบบนี้ค่ะตัวนี้แหละ กันหนูพอหนูอีเหยียบนี่แหละมันสิเกาะบ่ได้ค่ะท่านผู้ชมก็เลย เอาอันนี้ตอกค่ะตอกกันหนูขึ้นเสาค่ะ ตัวนี้ก็ผุพังมากนะคะนี่ เริ่มชำรุดเด้อ บนนี้ค่ะ ชำรุดแต่เพิ่นก็บ่ได้ใส่เข้าเลยล่ะค่ะเพิ่นทำที่ผูกงัวผูกควายนะคะท่านผู้ชมมึง นี่นะคะนี่ค่ะปลูกกินหมดแล้วนี่ ปลูกกินหมดแล้ว เสาค่ะ พูนค่ะพูนพูน นี่นะคะ ใต้ทุนเพิ่นก็จะเป็นแบบนี้นะคะนี่เป็น นี่เป็นเสาค่ะ หก เจ็ดแปดเก้าเสาด้วยนี่ ขนาดว่านานหลายปีนะคะนี่ขนาดนานหลายปีก็ปวกก็ยังบุกินค่ะท่านผู้ชม บุกินปานใดค่ะเพราะว่าเขาผูกงูผูกควายแล้ว อีมันเค็มค่ะมันเค็มอีน้ำเยี่ยวน้ำอย่างของควายเนี่ยแหละค่ะ มันเค็มมันก็เลย ปวกไม่ค่อยกินนะคะได้ยินแม่เพียวได้ยินพ่อเพิ่นเบ้าเนี่ยนี่ค่ะสมัยนั้นค่ะแล้วเพิ่นก็ สิเอานั่นนะคะนี่ สิเอาไอ้ขี้งัวขี้ควายโอบนะคะนี่ ทาค่ะทา แต่ก่อนเห็นพ่อเพิ่นเฮ็ดอยู่ค่ะนี่ เพิ่นสิก้อยขี้ควายนะคะนี่ก้อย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 แล้วเพิ่นก็สิมา โอบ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 เล้าเข้าค่ะของแม่เพรียวแต่ก่อนก็เป็นแบบนี้เด้อของพ่อนะ แบบนี้นะคะถ้าถ้าเล้าข้าวโบราณค่ะจะเป็นแบบนี้เลย ไทโซ่ค่ะนี่ นี่นะคะนี่ อันนี้เป็นอีขี้ควายนะคะ ขี้ควายที่แบบ เปียกๆเนี่ยค่ะเฮาเฮามาก้อยค่ะมาก้อยแล้วก็มาทามาโอบ โอบกันแบบปิด ปิดช่องโหว่แบบ ช่องโหว่บ่ให้เข้ามันล่นให้เข้ามันอย่างแบบนี้แหละค่ะนี่ สิปิดค่ะโอบปิด นะคะนี่ อันนี้ก็กัน กันหนู กันหนูขึ้นค่ะท่านผู้ชม เกี่ยวเกี่ยวเข่าโบราณค่ะ ยัง โบราณนี่เลยค่ะมันมีเกี่ยวเกี่ยวเข้า สังกะสี สามารถทำเป็นเพิงออกมา ผูกงัวผูกควายได้ค่ะ นี่นะคะเป็นอย่างนี้นะคะ โอ้ หญ้าเสียนั่นอยู่บ่เนี่ย นะคะ เล้าข้าวโบราณยุ้งข้าวโบราณค่ะ เล้าข้าวไทโซ่ เบิ่งบรรยากาศค่ะคักขนาดค่ะท่านผู้ชมเบิ่งเนี่ย ยังอันนั้นได้อยู่ค่ะยัง ยังแบบ มันบ่ผุบ่พังค่ะบ่บ่ผุบ่พังปานใดค่ะยังใช้ได้อยู่ ก็ถือว่าเออ อันนั้นอยู่ค่ะเพราะว่า บ่สมกับดนค่ะเพราะว่ายายนี่ก็เป็นอี พี่น้องอีทางแม่แม่เพียวนี่แหละค่ะทางกุสุมานค่ะ ก็เลยแวะมานาก็เลยมาเบิ่งมาเห็นเราเข้าโบราณ มันก็เออ คักปวกก็บ่ได้กิน ปลูกกับปลูกกลางทุ่งนะคะท่านผู้ชมบางนี่ โดดโดดเดียวเลยนะคะเพิ่นปลูกนะ เพิ่นมีเทียงค่ะมีเทียงอยู่กลางทุ่งแล้วก็เป็นทางเป็นอีกต้นจิกต้นหังค่ะ บริเวณรอบๆนะคะนี่นะคะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะยามเย็น ลักษณะ นี่นะคะ เพิ่นกับพื้นที่กับยักแคะจังหน่อยค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าไอ้ รอยเที่ยวลงดำนาค่ะรถไถรถหยัง มันก็เลยอันนั้นอยากแคะค่ะพื้นที่ แม่เพรียวก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะฝากช่องแม่เพรียว ชาแนลด้วยค่ะผิดถูกไงว่ากันค่ะ ช่องมหัดธรรมขอบคุณค่ะ